สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำสารคดีเรื่องการทอผ้าไหม
ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนการทอผ้าไหม บ้านห้วยทราย ตำบลนาเชือก อำเภอนาเชือก จังหวัดมหาสารคามครับ
สวัสดีค่ะพวกหนูขอสัมภาษณ์ได้ไหมคะ ตอนนี้คุณแม่ทำอะไรอยู่คะ
แม่เลี้ยงหูก เลี้ยงหูก
เออ อันนี้แม่ชื่ออะไรครับ
แม่บุญเที่ยง คำยอดแก้ว
อันอันนี้อายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
เจ็ดสิบสี่
สิบสี่ ทำอาชีพนี้มากี่ปีแล้วครับ
โอ๊ย แต่ออกโรงเรียนพู้นแหล้ว
ประมาณประมาณเท่าไหร่ครับ
มันสิ มันก็แม่เฮ็ดมาอีหลีก็อยู่ปีสามห้าเนาะ
ครับผม
เริ่มต้นทำได้ไงคะแม่
ก็แม่ก็รวมกลุ่มกัน
อ๋อ รวมกลุ่ม
อืม รวมกลุ่มกัน
แรงบันดาลใจอะไรคะที่ทำให้คุณแม่อยากทำอาชีพนี้
ครับ
ก็แม่ก็เลี้ยงม่อน อือ ปลูกหม่อนมาแต่พ่อแต่แม่พู้นเนาะ
Wow.
แม่ก็เลยสืบต่อเนื่องมาชาตินี้แหล้ว มันก็มีรายได้ดีได้ส่งลูกเรียนฮอดจบพู้นแหล้ว ทอผ้าไหม
แม่ทำผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะ
โอ๊ย แม่เฮ็ดจนว่าครบวงจรพู้นแหล้ว ที่แรกก็ปลูกหม่อนเลี้ยงไหมมา ก็มาทอ มาทอบัดนี้ก็ ตอนนี้ก็เฮ็ดสีธรรมชาติ ส่วนมากเฮ็ดสีธรรมชาติหลาย ก็เลยเลิกสีเคมี เฮ็ดสีธรรมชาติ สีเคมีมันก็เกิดโรคเกิดภัยแก่ร่างกายเราเนาะ ก็เลยบ่เป็นตาสิอายุยืนเนาะ ก็เลยตัด ก็มาใช้สีธรรมชาติมันเป็นสมุนไพรเนาะ ก็เลยเฮ็ดมาอยู่เท่าซุมื้อนี้แหล้ว
แล้วแล้วปกติใช้อะไรทำผ้าไหมครับ
เส้นไหม
อ๋อ
เส้นไหมนี่ทำมาจากอะไรคะคุณแม่
จากตุ่ม ตัวม่อนจ้ะค่ะ
อ๋อ
อืม ตัวม่อน
แล้วได้เลี้ยงไว้ไหมครับ
ช่วงนี้แม่ก็บ่เลี้ยงแล้ว แม่ แม่มีแต่ทอ
โอ้
ไปซื้อนำสมาชิก ซื้อเส้นไหมนำสมาชิก นำเครือข่ายไปจั่งซี้แหล้ว
เอ่อมีสมาชิกกี่คนครับ
เดี๋ยวนี้มันก็มีห้าสิบคนพู้นแหล้วสมาชิก
โอ้
ก็มีกลุ่มเครือข่ายนำอีก
อันนี้ทำไปขายเหรอคะแม่
ขาย แม่
รายได้ดีไหมคะ
ก็พออยู่ได้อยู่รายได้ พออยู่ได้
ประมาณกี่บาทคะต่อพื้นเนี่ย
คันสีธรรมชาติแม่ขายผืนหนึ่งก็ห้าพัน
Wow.
ราคาดีมากค่ะ
สีเคมีก็อยู่สามพัน สองพันห้า
อ๋อ แล้ว เอ่อ ย้อมสีผ้ายังไงครับ
ย้อมสีเราก็มีสีคั่ง สีเปียกดู่ เปียกกะเดา เปียกยางคูน แล้วก็ฟาง สบู่เลียด เปียกแก่นขนุน
อืม
แต่ว่ามันได้ใช้ได้ทุกสีอยู่ดอก ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบ เราก็ย้อม
ครับ
อันนี้ก็ย้อมคั่ง หมักโคลน หมักขี้ตมแหม
มีเครือข่ายใดมาดูงานบ่ค่ะ
หลาย มาดูงานหลายอยู่ เรื่อยเรื่อย
อันนี้คือมีมีแต่อยู่นี่ค่ะหรือว่ามีหม้องอื่นอีก
มีแต่อยู่นี่ล่ะลูก บ้านนี้มีแต่อยู่นี่
แล้วระยะเวลาย้อมสีของผ้านี่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็เป็นมื้อพู้นแหล้วลูก
โอ้
ย้อมเป็นมื้อ
ครับ
ย้อมเป็นมื้อ กวักก็สองมื้อสามมื้อไปพู้นแหล้ว
แล้วผ้าฝ้ายพวกนี้นี่ทำนานไหมครับกว่าจะเสร็จ
นานอยู่
ประมาณเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่ครับ
มันก็ครึ่งเดือนพู้นแหล้ว มันเป็นห้องส่งเนาะ
โอ้
โอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะไปข้างหลังต่อขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อแม่วันศรีดีนอก
คุณแม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ปั้นหลอด
ปั่นไปทำอะไร
ปั้นไปทอ ทอจั่งแม่เฮ็ดอยู่นี่ มื้อหนึ่งกวัก กวักแล้วมาปั่นจั่งซี้ล่ะ
แม่อันนี้คือน้ำอะไรคะ
น้ำเอาใส่บ่ให้มันติดไหม ใส่น้ำบ่ให้มันติดหลอด ยามเราไปปั่นไปตำ จุ่มมือเรื่อย
แล้ววันหนึ่งคุณแม่ทำได้เยอะไหมคะ
ก็ได้มื้อละปอยสองปอยไปหั้นล่ะ ปอยละสองปอยไป ก็สิปั่นแล้วเนี่ย เบิ่งดูแม่เฮ็ดอะ ได้เทื่อละหน่วยเนี่ย
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะได้แต่ละอัน
เวลานาน ปั่นจั่งซี้ก็มื้อหนึ่งสองมื้อก็บ่แล้วเดะเนี่ย แม่ปั่นอยู่เนี่ย มันมื้อเดียวสิแล้วเดะ คราวเดียวบ่แล้วพอดี แต่หน่วยหนึ่งก็โดนบ่ได้เนี่ย ตัวมันทันแล้วอยู่เนี่ย กว่าสิได้มื้อสองมื้อพู้นแหล้ว ให้เป็นตัดเนี่ย กว่าสิออกได้ มันเฮ็ดยาก มันบ่เฮ็ดง่ายเดะ บ่คือไปตัดนุ่งเดะ พู้นน่ะ กว่าสิได้พู้นน่ะ อื้อ จุ่มเรื่อย คันว่าจุ่มมันติดหลอด เวลาเราไปซัดไปตำ ได้จุ่มไว้จั่งซี้ล่ะ
โอเคค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะคุณแม่ทำอะไรอยู่คะวันนี้มาทำสารคดีค่ะสารคดีเกี่ยวกับการทอผ้าไหม
สัมภาษณ์อยู่ลูก นี่จ้า ทอผ้า
ใช่ครับ
ผ้าขาวขาวมา ส่งเพิ่น
อันนี้คือมีคนมาสั่งเหรอคะ
ออเดอร์ จ้ามีคนมาสั่ง
อันนี้นานไหมคะเนี่ย
กว่าจะเสร็จ
กว่าจะเสร็จอาทิตย์อาทิตย์กว่าๆหรือไปเลย
ถือว่าเร็วอยู่
สิบผืนสิบผืน
ถือว่าเร็ว
วันละสองผืนสี่เม็ดนั่นล่ะจำได้กันเฮ็ดได้ง่าย
ก็ทำแบบนี้วนไปใช่ไหมคะจนกว่าจะหมดไหม
แม่นทำเป็นตาเป็นตาไป
ทำยากไหมคะ
แต่บ่ยากเด้อล่ะเฮ็ดเป็นแล้ว <laughs> ผู้ว่าเป็น
ขอลองทำได้ไหมคะ
แล้วได้เด้อล่ะ <laughs> ได้ได้มาสมัครสมัครรับคนงานนี่นี่
อันมันต้องเหยียบอะไรด้วยไหมคะ
เนี่ยเนี่ยเบื้องข้างขาเขาเหยียบ
ดูดูวิธีดูวิธี
<laughs> เหยียบข้างนั้นข้างนี้จ้ะมันก็อ้าขึ้น
อ๋อก็คือสลับข้างใช่ไหมคะ
สลับทางกันมันก็อ้าขึ้นเขาก็สอดพอตาแล้วก็เอาสีไหมจ้ะผู้ใดสิทอก็เบิ่งขาเขาพู้นแหล้ว
อ๋อขอลองทำหน่อยค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิให้จัดอยู่นี่เดี๋ยวพอตานี่ก่อน
เดี๋ยว
ขอบคุณค่ะถ้าทำหมดนี่จะได้ประมาณกี่ผืนคะ
สิบยี่สิบเมตร นี่สิบเมตรสิบนี่
ผืนละกี่บาทคะเนี่ย
สองร้อยเอ้ย สองร้อยห้าสิบสามร้อยพุ่นละมันสีธรรมชาติ
อันนี้คือทำสีอื่นด้วยแม่นบ่คะ
แม่นอันนี้สี สีเสื้อมาให้สิมาทอมันเป็นตาได้จับขาใส่ปะ
น่า น่าจะได้เป็นอย่างนั้นครับ
มาให้สมัครมานะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ไปไป
อันนี้รู้สึกตื่นเต้นไหมครับ
เนี่ย
อะไร
ตื่นเต้นอยู่หน่อยๆเหยียบเบิ่งเหยียบเหยียบทาง
อันนี้ครั้งแรกใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะ
เดียว
เคยทำ
อ๋อเคยทำแล้ว
เออนั่นเคยทำเหยียบทีละขาเหยียบทีละทางเบิ่งเหยียบเบิ่งมันอ้ากันทางไหน
ทำได้ก็ค่ะ
เออ สอดเอาสีขาวสอดมา
สีขาวอันนี้ค่ะ
เออ
อ๋อนี่มันออกแล้ว
นี่นี่หรือเปล่า
เอาตัดออกนะนี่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 เอาสีนี่ละเพราะว่ามันได้สีนี่เนี่ย
เป็นยังไงค่ะ
บ่ต้องต่อสอดไปเลย
เป็นเสียนเนาะค่ะ
เออเดี๋ยวยายให้เจ้าไว้ให้ดึงจ้วกไปบุญตกบันมอบุญ
ไม่ได้เห็นเนาะ
เออเดี๋ยวดึงไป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 
ก็ได้
เอาพอเหยียบ ปัด
โอ้
หัว
อ๋อ น่าสนุกนะคะ
เออ ละ
อ๋อแล้วเราจะรับไปคืนเนาะค่ะ
เออ กลับไปกลับมาให้มันพ่อตา มันทั้งคนพอดีว่าอย่าหิมหัดเด้อ เอาปัดกลับมา
นี่เนาะค่ะ
เออ
ไม่ได้เห็นโดนแล้ว
ละ
จากที่แม่เคยเฮ็ดอาทิตย์หนึ่งสิอาจจะเป็นเดือนกว่าสิได้มาเฮ็ดอีก
ฮะ เออ
เห็นอย่างนี้เนาะค่ะ
มันบ่ได้แห้งเป็นไรก็ได้ดอกบ่ฝ่าย เอาง่ายอยู่
อย่า อย่าอย่าทำแรงนะครับ
หัดเนาะ
เดี๋ยวของเขาจะพัง
ดำอีกแน่มันบ่เข้าเด้
ตีแฮงแฮงตีแฮงแฮง
เออ
แพ้
มือสั่น
ก็เหมือนแพ้เหยียบ
เฮ้ยเป็นหยังก็สิสั่น
<laughs>
สั่นทำไมล่ะหนูงอกงอกอยู่
เห็นโดนแล้ว
เหยียบข้างนึงเหยียบข้างนึงเหยียบเออต้องเปลี่ยนขาพร้อมนี่ล่ะ
แพ้เหมือนเหมือนมันจะแบบเหมือนจะบ่ เหมือนมันจะบ่ค่อยแน่น
ครับ
โอเคค่ะ
ฮะ
เห็นอยู่
อ่ะอ่ะ ปัดแห้งๆล่ะ เพราะว่าหัดใหญ่มันเปลี่ยนขึ้นหน้าผากของนี่
เอาไปอ่ะ
อ่ามามันค่าได้มันเป็นบ่นะ เออเหยียบข้างนึงอีกเออ
โอ้
เออ
สำหรับประวัติของการทอผ้าไหม ประวัติผ้าไหมที่มีหลักฐานและการค้นพบเก่าแก่ที่สุดคือมีการพบที่ประเทศจีนประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย กว่าปีที่แล้ว โดยมีหลักฐานที่สามารถอ้างถึงได้อาทิหนังสือจีนโบราณชื่อไคเพ็กที่กล่าวถึงพระนางง่วนหุยพระมเหสีของพระเจ้าอึ้งตี่ที่เป็นผู้ริเริ่มการทอผ้าไหมจากหนอนไหมที่พระองค์สังเกตเห็นโดยบังเอิญและได้เผยแพร่ไปสู่เขตต่างๆรวมไปถึงอาณาจักรใกล้เคียงสำหรับประเทศไทยพบหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการทอผ้าไหมที่เก่าแก่ที่สุดประมาณ สามพัน กว่าปีที่แล้วโดยพบเศษผ้าไหมของวัฒนธรรมบ้านเชียงณบ้านนาดี อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรและบริเวณพื้นที่อื่นๆในภาคอีสาน ซึ่งจากการสันนิษฐานพบว่ามีการเลี้ยงและการทอผ้าไหมเป็นเครื่องนุ่งห่มกระจายทั่วไปในแถบภาคอีสาน และสายพันธุ์ไหมที่ใช้เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองที่มีการฟักตัวได้ตลอดทั้งปีมีลักษณะรูปร่างเรียวเล็กสีเหลืองในส่วนภาคอื่นๆของประเทศมีหลักฐานตรวจพบถึงการทอผ้าไหมเป็นเครื่องนุ่งห่มปรากฏตามจารึกของพงศาวดารต่างๆจนถึงสมัยอยุธยากรุงธนบุรีถึงรัชสมัยปัจจุบันในสมัยราชการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า พอศสองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ถือเป็นยุคแรกของการส่งเสริมปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมของไทย ซึ่งถือได้ว่าเป็นอาชีพรองอจากการทำนาเลยทีเดียวบริเวณพื้นที่อีสาน ถือเป็นพื้นที่ที่มีการเลี้ยงหม่อนไหมและทอผ้าไหมมากที่สุดโดยสมัยนั้นเทคโนโลยีเกี่ยวกับผ้าไหมยังไม่เจริญก้าวหน้าชาวบ้านยังทำได้เป็นเส้นไหมหยาบใช้เป็นเส้นพุงได้อย่างเดียว ส่วนไหมเส้นยืนต้องสั่งซื้อจากต่างประเทศ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงก่อตั้งกรมช่างไหมและโรงเรียนสอนเกี่ยวกับการปลูกและการทอผ้าไหม โดยเฉพาะรวมกับผู้เชี่ยวชาญประเทศญี่ปุ่น จนทำให้เกิดการพัฒนาวิทยาการการปลูกหม่อนเลี้ยงไหม และเทคโนโลยีการทอผ้าไหมมากยิ่งขึ้นอาทิการใช้เครื่องทอผ้าไหมแทนมือเป็นต้นแต่หลังจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวสิ้นพระชนม์ลงการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมก็ซบเซาลง จนกระทั่งพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า จึงมีการกลับมาส่งเสริมการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอีกครั้ง โดยมีการจัดตั้งหน่วยงานส่งเสริมและพัฒนาตามจังหวัดหลักๆที่มีทอผ้าไหมกันมากได้แก่จังหวัดนครราชสีมาจังหวัดขอนแก่นจังหวัดหนองคายเป็นต้นพร้อมกันกับพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด มีนักลงทุนชาวอเมริกันจิมทอมสันจัดตั้งบริษัทจิมทอมสันไหมไทยจำกัดทำให้การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมและการทอผ้าไหมของไทยพัฒนามาเป็นแบบอุตสาหกรรมและธุรกิจมากขึ้น โดยการส่งจำหน่ายที่ประเทศอเมริกาและประเทศอื่นๆ จนเป็นที่รู้จักกันทั่วโลก การทอผ้าไหมและการตลาดในปัจจุบันถูกพัฒนาในรูปการผลิตที่เป็นอุตสาหกรรมมากขึ้นเพื่อส่งออกต่างประเทศและจำหน่ายภายในประเทศแต่ก็ยังมีเพียงไม่กี่บริษัทเท่านั้น เช่นบริษัทจุนไหมไทยจำกัด บริษัทอุตสาหกรรมไหมไทยจำกัดเป็นต้น สำหรับการผลิตผ้าไหมในภาคครัวเรือนพบมากเกือบทุกภาค โดยเฉพาะในภาคอีสานและภาคเหนือที่มีการผลิตในระดับครัวเรือน และการจัดตั้งกลุ่มผู้ทอผ้าขึ้น ปัจจุบันมีมากกว่า สองร้อย รายทั่วประเทศเพื่อจำหน่ายภายในประเทศและการส่งออก
เห็นแต่ลูกอยู่ในอนุบาลเนาะแต่มาลูกไปสามสิบสี่สิบปี สี่สิบหกสิบแล้ว เบิด
เบิดแล้ว เบิดแล้ว
เอา
นี่เห็นแต่ว่าพอมันบ่ค่ะ
ว่าเบิร์ดเลยลืมเฮีย
ไม่ต้องตาม
เบิดมันเบิด
ไม่เบิด
เดี๋ยวมาดูวิธีใส่นะครับ
เอาหูนี่ ไปแล้วหู ไปนี้ ไปนี้ ได้แล้ว
เรียบร้อย
ตัดลวก
แกติดใจ
โอเคครับ
ติดใจใช่ไหมคะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่ออะไรคะ
เหงา
แม่ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
วักไหม
อ๋อกวักไปทำอันนั้นใช่ไหมคะ
จ้ะ วักแล้วก็เอาไปปั้น
ไปลองลองลองไปทำกับคุณยาย
เอามาทำก็ได้
ลองลอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวลองลองอันนั้นก่อน
มา มันยังมาทำไงเนี่ย
เอาดิ
ให้กัน เดี๋ยวแม่สิก้อให้ห้ามออกจากเขตนะแม่สิก้อไว้เขตไว้ห้ามไว้ออกไป
ถ้าออกไปมันจะเป็นยังคะ
ออกไปมันเอาออกมาได้แล้ว เนี่ยอ่า ปั้นเรียนไปเรียนไปมาให้มันออกเนี่ย
แม่ไล่ตาบ่คะเนี่ยหนูคือไล่ตา
อืมอืม มาล่าตาได้ไหมยังเห็นหงพอดีป่ะเนี่ย
หนูบ่เห็นอย่างเลย
เนี่ย นี่นี่อันนี้ล่ะปั้นตั้งไปตามแบบนี้ ปั้นมา
ถ้าปั้นอยู่แต่หม่องเดียวนี่บ่ได้หรอคะ
โอ้ยปั้นของเดียวก็จะได้หรือก็อดปวดก็เอา
ปวดปวด
ห้ามออกเขตนะ
โอเคค่ะ
ไป
ครับขั้นตอนแรก
ต้องหมุนน้ำ
เรียนไปเรียนมา
โอ้ยมัน
บ่ต้องมาเบิ่งนี่เบิ่งหันเออเอาเรียนไปเรียนมาเออเอา นั่น มาห้ามออกเขต
ยับลงอีก
เออเออหนู มันมันรู้สึกออกหอนมือ
มือลงอีก
อืม
เออ
ว่าถ้าบ่ออกเขต
เออเออเออ
พันหันบ่ออกเขตพัน
พันบ่ค่ะ
พัน
โอ้โอ้
ว่าถ้าไม่ออกเป็นสีคิว เรียนไปเรียนมาอยู่หันละถอยไปถอยมาเออ
อ๋อ
อ่าออกไปบ่ได้เด้ออกไปเหล็กดำๆออกบ่ได้เด้ผ่านแล้ว คืออยู่
สงสัยทางบ้านสิแม่มาเห็น ที่บ้านไหนกันเนี่ย
บ้านยางสีค่ะ
ให้มันได้หลอดหนึ่งเลยจังเศร้าได้
โอเคค่ะ
อ่าเอา เออ หันขึ้นก็ได้เอาดึงดึง
ดึงดึง
หันหันหันขึ้นมาเอา ดึงเพื่อมันถึงไม่เอาเอามันถึงไม่ออก
อีกครั้งหนึ่งไข่ครั้ง
มันต้องอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งไข่ครั้งหนึ่ง
มันต้องอีกครั้งหนึ่งดิ
เอาเอาจับจับไงหันอันนี้มามันดึงอีลาดึงขึ้นนั่นน่ะทั้งนั้นน่ะ
มันต้องทางนี้ได้ไหม เออมันพันกันเหรอ
ทั้งนั้นทั้งนั้นทั้งนั้นถึงแล้วทั้งนั้นถึงแล้ว
เออดึงออกสั้นนะ
เดี๋ยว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 แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
ต้องกลับพื้นเลย
ไปกลับคืนกลับคืนเออนี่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 ดึงดึงดึงเออ
เอา
เออเอา
เออเอาตัวเอามาแล้วเอาเฮ็ดมาเนี่ย นั่นไปแล้ว
บ่ผ่านแล้วแบบนี้
อันนี้แม่เฮ็ดจังซี่มันร้อนมือบ่ค่ะ
บ่แล้วบ่ฮ้อนแล้ว
หนู
แต่ว่าเมื่อมื้ออีหลามันก็ ไม่ไม่ใช่มันก็สิฮ้อนอยู่ตัวเนาะมันมีแนวฮ้อน
ของแม่มันเป็นแบบชิดแล้วมันเห็นมันโดน
ชินแล้วน่ะอืม ก็มือผู้เฒ่าแล้ววะ ใส่ใส่บางมันบ่มีน่ะนะ
แม่แม่เฮ็ดจังซี่เบิดมือเลยบ่ค่ะ
เฮ็ดเหมือนมือน่ะล่ะ
ปวดแขนบ่ค่ะแม่
ปวดแขนบ่ค่ะ
บ่มาปวดเด้อแต่ว่าอยากนอนอยู่ยามนอนก็นอน ถ้ายามอยากนอนยังไงก็นอนลง
มันม่วนบ่ค่ะเฮ็ดจังซี่
โอ้ยม่วนสนุกดี
สนุกดี
บ่เหงานะ
เอาเอาหมอลำมาเปิดฟัง
เอาล่ะพ่อล่ะท่านน่ะแม่ใหญ่แล้วเออพอแล้ว
อันนี้คือเราก็เอาออกเลยค่ะ
เอาออกล่ะ ถอดออกมาอืม
ถอดเป็นบ่ล่ะ
อืมอันออกมาเกี่ยวไว้มึงที่แม่บอก อันออกมา หันไว้ขึ้นมาใหญ่เห็นไว้ ลองอย่าคนบ่ อ่าผ่าน ผ่าน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ไปละ
จับมือหมุน
เอาจะมันหมดคุณแล้วหมด
เห็นไหมให้มันกันเลยนะลูก
เบิดเนี่ย
เออสั่นละ
มันสิพ่อ
ถูกแล้วนั่น
อ่าค่อยกว่าแล้ว
ได้ทีละถุงสองถุงสามถุงนี่
คอยเฮ็ด
ที่ได้แล้วก็ไป อ๋อของแม่นั่นนี่ ตั้งหาก ไหมตั้งหากคือ นี่ไหมนั่นไฟเนี่ยย้ายมันตั้งไฟได้ไง นี่ไหมนี่เนี่ย
นี่เอาไปสิบบ่
นี่ไหมไหมใหญ่
ข้อหาอย่าง
ไหมครั้งแรก
อืม
เฮ็ดโดนบ่ค่ะนี่กว่าจะได้อันหนึง
โอ้ย
โดน
โดนแล้วนะ
บ่ได้ง่ายปานใดเด้เอาวิธี
นี่แหละเป็นตอนที่โรงงานน่ะผู้นึงตำผู้นึงท่อผู้นึงควัก
ทำเป็นระบบ
มือนี้กับนี่ล่ะมาก็เห็นยอมยอมบ่บ่ยอมบ่บ่มียอม
บ่มีด้วยค่ะ
ฮะ
บ่มีบ่เห็น
คนนี้เขาไม่ยอมมามาถือมือยอมเนาะ
ก็คือจะจะยอมทุกมือเลย
ดึงไว้ตัว
ยอมอยู่มื้อนี้บ่ยอมนะ
ดึงแม่นบ่
ไม่ยอม
ติดตัวใด
อันนี้ก็มาขันมาถึงมือคนกับคนนี้เนี่ย นี่ล่ะคือเดี๋ยวร้องคนอยู่ค่ะมาถึงมือคน ผู้คนกับคนผู้ยอมก็ยอม ผู้ควักกับควักผู้ปั้นกับปั้นผู้ตั้มกับตั้มที่ละล่ะ เขาละปะเนี่ย ไม่ง่ายกับเฮ็ด ควักเฮ็ดนี่นะ
จะเป็นดอกไว้นี่ ได้อยู่เนาะ
อืมท่านนั่นท่าน
ตื่นเต้นไหมคะ
เต้นค่ะ
ไม่ง่ายนี่ควักไม่ง่ายนี่กับมาปั้นนี่ล่ะ เนี่ย
ได้ค่าจ้างบ่ค่ะเฮ็ดจั่งซี้ได้
เอาก็ได้ตอนว่าได้ไม่ยังไม่เฮ็ดเด้อเนาะ
แม่แม่ได้จักบาทประมาณประมาณ
ก็บอกตาไม่ไงก็เฮ็ดแนว เป็นมันเลย เป็นมือ
สองเต็มสิบครับ
มือไหนไปบุญไม่ไงก็ไป มือไหนมาเฮ็ดก็เอาแต่ละเที่ยงที่ก็ได้เท่าละ ไปบุญพันสองพันเท่าละพัน มือ คันได้มีที่หาปล่อยไม่ไงก็ลงไป
หนึ่งโต๊ะห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทหน่อยๆก็ยี่สิบบาทร้อยเป็นบางมือ เป็นบางมือมือละร้อยก็ได้แล้วมือละสิบปล่อย ไม่ไงบ่เอาเป็นรายวันแล้วเอาเป็นรายมือก็แล้วแต่ รายมือก็ไปเอาบุญก็บ่มา ไม่ไงเฮ็ด นั่นนี่ นั่นนี่มัดนี่แหละนั่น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 สี่ละเนี่ยไปสัมผัสพวกมันมีนี่ไป เออ ผ่านเออเออไปละ ผ่านคือคนเดียวฟันหลอดกับผ่านแกงไหมกับผ่านไป ผ่านตั้งหูกับผ่าน
เขาก็สิเอาไปย้อมเขาสิขึ้นสีเขาสิเอาสีใดเขาก็ย้อมตามแบบที่เขาอันนี้เขาเอิ้นขึ้นลาย ขึ้นลายคือมัดมีมัดลายของมีของขามี ไปย้อมแล้วเขาก็สิมาแกะมากวกมาปั้นออกเขาก็สิไปทอเป็นผืน ค่ะ
สวย
งามบ่
เฮ็ดโดนบ่คะ
โอ้โดนเติบอยู่
อันนี้แต่ละอันแต่ละอัน
โดนอยู่ คันผู้มาเก่งๆมันก็สิสองสามมือ
แม่คิดเองหรือหรือจังไดมันเป็นจังซี่ได้
แต่ก็คิดเองอะหลายเนี่ยเขาก็มีเพิ่นก็สิมีเขาก็สิมีต้นแบบของเขาคือกัน คันเขาสิมักลายเนี่ยนี่เขาก็ สิมีต้นแบบนั้นแหละ อันลายอันสร้อยดอกหมากอันนี้เขาก็สิเอามาผสมผสานกับลายอีปูลาย อันเกาะดอกรัก
มีลายปูนะ
แม่น
อันนี้ถ้าขายหนึ่งวันจะบาทนะ
เนี่ย คันคือว่ามีหรือว่าพื้นผ้า
กะอันนี้ได้
มีเนี่ย แม่มัดนี่หัวละหาร้อย
ที่แม่จะไปยอมสีไหนคะ
ยอมสีแดง สีแดงสีเหลืองแล้วแต่เฮาสีเอาจากสี เฮาสิเป็นยอมสีธรรมชาติ
นี่ไม่เป็นผ้า
ผ้ามัดหมี่ ผ้าสิ้น ผ้าถุงนี่แหละ
ผ้าถุง
เบิ่งบ่ลูกเบิ่งอยู่ในหัน
นี่จะค่ะเบิ่งได้บ่ค่ะ
มีหลายอันเดียว
มีปูด้วย
อืมเดี๋ยวแม่เปิดให้เบิ่ง
นี่ก็จะมีถุงเป็นเอกลักษณ์ด้วย ลายปู ปูทูนกระหม่อม ปูแป้ง
จะมี ถุงมีกล่องของ
ขออนุญาตนะคะ
จ้ะเข้าไปเลยชมเลย ก็จะมี gift shop ของเราเล็กๆ
gift shop
เป็นยางมัดผมเป็นอย่างเงี้ย
นี่ครับนี่
อ่า
อันนี้พวงกุญแจป่ะ
อ่าอันนี้นี่เป็น
พวงกุญแจ
แล้ว
พวงกุญแจที่
เนี่ย
ไอ้พวกแม่จากที่เพิ่นเอาผ้าไปแปรรูปแล้วที่มันเหลือ พวกแม่ก็เอามาเฮ็ดนี่
ครับผม
เอามาเฮ็ดของกิฟต์ช็อปเป็นยางมัดผม เป็นกระเป๋าตัง เป็นดอกไม้ ดอกปากเสือ
อันอันอันนี้ถ้าวางขายนี่วางขายที่ไหนครับเนี่ย
วางขายอยู่กลุ่มเรานี่ล่ะจ้ะ กับอันเรา อั่น ไปออกบูธออกหยังจั่งซี้ เราก็เอาไปนำ
อ๋อมีออกบูธด้วย
แม่น กลุ่มของเราออกบูธออก
อันนี้ของตก
อันนี้เราจะอยู่ที่ห้าสิบเก้าบาท
สวยมาก
อ๋อ
แต่เฮ็ดยากเนาะค่ะราคาดีเลยนี่
เฮ็ดยากอยู่ เพราะว่าเราต้องอันนี้
มันอันน้อยนำ
แม่น แฮ่งน้อยมันแฮ่งเฮ็ดยาก มันแฮ่งแพง ที่เขาเอาไปแปรรูปที่อาจารย์มาสอน อาจารย์จาก มมส มาสอน
มีอาจารย์จากมมสมาด้วย
แม่นค่ะ อาจารย์ศักดิ์ชาย สิขา มีโครงการมาสอนกลุ่มให้ออกแบบ
ว้าว
แบบเสื้อ
มีนี่ด้วย
อันนี้เป็นเป็นผ้า อันนี้เขาเรียกอะไรนะ คาวบอยเสื้อคาวบอย
อ๋อ
ทรงคาวบอยอย่างนี้
อื
อืม
มอันนี้ประมาณจักบาทคะ
ประมาณตัวละพัน
ตัวละพัน
เป็นผ้าไหมเลยมั้งคะ
เป็นผ้าฝ้าย
อ๋อผ้าฝ้าย
ผ้าฝ้าย
ถ้าเป็นผ้าไหมนี่ก็จะแพงขึ้นมาแม่นบ่คะ
แม่น
เป็นหยังคือแพงคะ
ก็มันก็ มันก็เป็นไหมเดะ ไหมมันราคามันสูง
อ๋อค่ะ
เราก็เฮ็ดยากพร้อม เราก็มีการขึ้นลายขึ้น คือมัด มัดหมี่แม่ก็สิมัดแบบนี้ล่ะ เวลามาทอแล้วมันสิเป็นผืนแบบนี้ล่ะ เป็นลายจั่งซี้ล่ะ ก็เทิงมัดหมี่ อันนี้บ่ได้มัดหมี่ แค่เรามัดย้อมซื่อซื่อ
อันนี้คือเฮ็ดเองทุกขั้นตอนเลยแม่นบ่คะ
แม่น มีอย่างเดียวคือว่าเราก็ได้ซื้อเอา วัตถุดิบของเรา เรา อั่น เฮ็ดบ่เป็นเนาะด้ายเนาะ ฝ้ายเนาะ เราเฮ็ดบ่เป็น แต่ว่าไหมนี่เราสามารถเลี้ยงได้ มันก็เลี้ยงยากคือเก่า คันบ่พอเราก็ได้ไปซื้อเพิ่นคือเก่า
ปกตินี่มีคนเลี้ยงแม่นบ่คะ
มีคือกัน แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็ส่วนน้อยแล้ว ซุมเลี้ยงม่อนก็เฒ่าแล้วเนาะ คนรุ่นใหม่ใหม่จั่งเราก็บ่เลี้ยงแล้ว เราก็ไปซื้อมาเฮ็ดเลย
อัน อันนี้เฮ็ด เฮ็ดโดนบ่ค่ะ เฮ็ดโดนบ่นี่ อันนี้เฮ็ดโดนบ่นี่
อันนี้ก็เฮ็ดโดนอยู่ เพราะว่าอันนี้มันเป็นงานของผู้สูงอายุเพิ่นเฮ็ด
ข้างในมันเป็นอั่น
ในบ้านเรานี่ล่ะ
ข้างใน
ข้างในเป็นใย
นุ่น อ๋อ
เป็นใยบ่แม่นนุ่นเดะ เป็นใย ใยสังเคราะห์ ใยสังเคราะห์
ขายจักบาทคะนี่ สามร้อยห้า
สามร้อยห้าสิบ
เอกลักษณ์ของนาเชือกคือปู
ปู ปูแป้ง แต่ว่ามีหลายลายนะ
แล้วก็ตรงกลุ่มเราด้วย
ใช่
มื้อหนึ่งเฮ็ดได้จักอันค่ะ
มื้อหนึ่งเฮ็ดได้จักอัน
ต้องเฮ็ดแบบนี้
มื้อหนึ่งก็สิได้หลายอันอยู่ล่ะที่คันเพิ่นนั่งเฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นก็บ่เฮ็ดแล้ว
เฮ็ดยากบ่คะหรือจั่งใด
เฮ็ดยากอยู่จั่งผู้เฒ่าเพิ่นก็เซาเฮ็ดเนาะแต่ว่ามีแต่ตั้งแต่เฮ็ดพวก gift shop มัดผมเอย ดอกไม้ปักอกเอยนี่ล่ะที่เราเฮ็ดอยู่ประจำนี่มีออเดอร์พร้อมอะ
ช่วงนี้ออเดอร์หลายบ่ค่ะ
ช่วงนี้ก็เพลาเพลาอยู่ออเดอร์เรื่อยเรื่อย
นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจสแกนตรงนี้ได้เลย อ๋อมีอินสตาแกรมด้วยเหรอคะแม่ ถ้าสนใจก็สั่งได้เลยใช่ไหมคะ
ตามเฟซตามนี้ได้เลย
นี่อันนี้สวยมากแพ็กเกจจึ้งมากค่ะ
ไม่มี
วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
เย่
เย้
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราก็ได้ความรู้กันเยอะมากๆเลยใช่ไหมคะพี่เจ
ใช่แล้วครับผมสนุกมากๆเลยสำหรับกลุ่มพวกเราวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีครับ